ซ้อมแผนช่วยเหลือกลางแม่น้ำ กรมเจ้าท่าห่วงใยนักท่องเที่ยวลงแพจัดฝึกอบรมและจำลองไฟไหม้แพ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 20 ธันวาคม 2567 นายปรีชา เพชรเลิศ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 ประธานเปิดโครงการฝึกซ้อมแผนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ จัดโดยสำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 19-20 ธันวาคม 2567 พร้อมด้วยพันตำรวจเอกบรรจง อมฤต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี นายพรศักดิ์ สงเคราะห์สุข นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการ อบต.เกาะสำโรง นายเทิดศักดิ์ บุญเพิ่ม พนักงานปฏิบัติการด้านสาธารณภัย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ผู้แทนมูลนิธิพิทักษ์การ ผู้แทนเทศบาลเมืองกาญจนบุรี นำโดย นายนิพนธ์ พรเจริญ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรี กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ โดยมีนายยุทธชัย จิตอารีรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร นายอภิสิทธิ์ คำพิโร ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาประจวบคีรีขันธ์ นางสาวปิยฉัตร ชาญไวยวิทย์ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรสาคร นางสาวพรหมพร ทองคละ ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเพชรบุรี นายมาโนช สรังสี ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขานครปฐม นำบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมฝึกอบรมครั้งนี้ กรมเจ้าท่าเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงคมนาคม มีบทบาทและภารกิจเกี่ยวกับการควบคุม กำกับดูแลและพัฒนาส่งเสริมการคมนาคมทางน้ำ ให้ได้รับความปลอดภัยสะดวกรวดเร็วและมีประสิทธิภาพตลอดจนการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทางน้ำ รวมทั้งการผลิตและพัฒนาบุคลากรทุกประเภทที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งทางน้ำให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลตามนโยบาย 165 ปี กรมเจ้าท่า องค์กรที่พร้อมด้วยความทันสมัยและมาตรฐานประสานความยั่งยืน สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 ดูแลพื้นที่ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม และจังหวัดราชบุรี ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ประชาชนนิยมเดินทางมาท่องเที่ยวทางน้ำเป็นจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อม รับเทศกาลปีใหม่และซักซ้อมแผนป้องกันอุบัติภัยทางน้ำให้กับหน่วยงาน ภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน มูลนิธิ และอาสาสมัคร ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่เดินทางมาท่องเที่ยวทางน้ำ หรือที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำลำคลองในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ของสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 ในการซ้อมแผนครั้งนี้ นายกฤษเพชร ชัยช่วย อธิบดีกรมเจ้าท่า มอบหมายให้นายภูริพัฒน์ ธีรกุลพิสุทธิ์ รองอธิบดีกรมเจ้าท่าด้านความปลอดภัย มารับชมการซ้อมแผนและให้กำลังใจกับหน่วยงานร่วม ที่มาร่วมฝึกซ้อมการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุไฟไหม้บนแพโดยจำลองสถานการณ์นักท่องเที่ยวเช่าเหมาลำแพโดยสารจำนวน 40 คนออกจากจุดจอดแพบ้านลิ้นช้าง เพื่อท่องเที่ยวตามธรรมชาติ เมื่อล่องออกมาได้สักพักหนึ่ง เกิดเหตุไฟไหม้ข้างบนแพบริเวณห้องครัวด้านหลัง จนทำให้เกิดไฟลุกไหม้และมีกลุ่มควันเป็นจำนวนมากทำให้แม่ครัวตกใจใช้ผ้าแห้งคลุมไฟทำให้ไฟจึงลุกลามไปในห้องครัวและลามออกทำให้เชือกแพที่ผูกกับเรือลากขาดไฟลุกลามเป็นพื้นที่ด้านหลังแพนักท่องเที่ยวบางส่วนกระโดดลงน้ำและบางส่วนย้ายไปแพที่ลากตามมาอีกลำในขณะเดียวกันได้มีเรือของชาวบ้านผ่านมาเจอจนเข้าขอความช่วยเหลือจากนั้นได้มีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ชุดเผชิญเหตุทางน้ำเรือตรวจการ1ลำพร้อมอุปกรณ์ช่วยเหลือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนำเรือดับเพลิงใช้ควบคุมเพลิงที่กำลังลุกไหม้มูลนิธิพิทักษ์การนำเรือเข้าช่วยเหลือในการลำเลียงผู้บาดเจ็บนำมาขึ้นฝั่งส่งโรงพยาบาลโดยมีเรือตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรีตรวจการในการฝึกเผชิญเหตุการณ์สมมุติผลการปฏิบัติเป็นไปอย่างราบรื่นและครบถ้วน นายนิพนธ์พรเจริญรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขากาญจนบุรีกล่าวว่าสำหรับภารกิจในครั้งนี้มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 ทุกสาขาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเทศบาลเมืองปากแพรกมูลนิธิพิทักษ์การตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีอบจ.กาญจนบุรีป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีตำรวจท่องเที่ยวกาญจนบุรีอำเภอเมืองกาญจนบุรีนายกอบต.เกาะสำโรงสมาคมชาวเรือชาวแพกาญจนบุรีการจัดฝึกอบรมในครั้งนี้คาดหวังว่าผู้อบรมสามารถนำแนวทางและการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่มีความเข้าใจขั้นตอนและวิธีการปฏิบัติตอบโต้สถานการณ์ฉุกเฉินและนำฝึกซ้อมไปพัฒนาปรับปรุงให้มีความสมบูรณ์สอดคล้องในการปฏิบัติช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 และเทศบาลอื่นๆต่อไป ทางด้านนายปรีชาเพชรเลิศผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 3 กล่าวถึงโครงการดังกล่าวถือว่าเป็นความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่ซึ่งต้องดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนที่จะต้องเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลวันปีใหม่มาลงแพมาเที่ยวธรรมชาติในแม่น้ำในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ก็เห็นถึงความพร้อมในการปฏิบัติและเกิดความปลอดภัยสูงสุดขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมในการฝึกซ้อมในครั้งนี้และเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาพักผ่อนที่กาญจนบุรีและจังหวัดต่างๆให้ใช้ความระมัดระวังในการพักผ่อนโดยไม่ประมาทอีกครั้งยังได้ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ประกอบการกิจการแพและที่พักริมน้ำทั้งหมดให้เตรียมความพร้อมทั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆเสื้อชูชีพอุปกรณ์ดับเพลิงหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นก็จะสามารถควบคุมและจัดการได้ทันท่วงที